สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีพิจิก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ ตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมเป็นต้นไปนะคะ จนกระทั่งถึงวันที่ 14 มกราคมของปี 68 จัดเป็นช่วงรับทรัพย์ของคนลัคนาราศีพิจิกเลยนะคะ ดังนั้นในช่วงนี้มีโอกาสดีๆอะไรผ่านเข้ามา คว้าไว้ให้อยู่มือเลยนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่โอกาสรับทรัพย์ทำกำไรจะโดดเด่นมาก โดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะคะ เพราะว่าพระอาทิตย์ดาวของยศศักดิ์ชื่อเสียงตำแหน่ง แล้วก็ยังเป็นเจ้าเรือนกัมมะของคุณด้วยนะคะ เป็นเจ้าเรือนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงาน โคจรเข้ามาอยู่ในภพกดุมภะซึ่งเป็นภพการเงินนะคะ ดังนั้นในช่วงเดือนธันวาคม ตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมเป็นต้นไป จนกระทั่งถึงกลางเดือนมกราคมเนี่ย โอกาสรับทรัพย์ทำกำไรจะดีและโดดเด่นมากนะคะ พระอาทิตย์โคจรเข้ามาส่องแสงในภพการเงิน จะเหมือนมีเครื่องปั๊มเงินอยู่กับตัวเลยนะคะ ส่งผลให้ในช่วงธันวาคมนี้เป็นช่วงที่จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ ดังนั้นในช่วงเดือนธันวาคม มีการงานอะไร มีความสามารถ มีความรู้ มีความเชี่ยวชาญในเรื่องไหน จัดไปให้เต็มที่เลยนะคะ จัดเป็นช่วงปล่อยของของคุณเลย แสดงความสามารถออกมาให้เต็มที่ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ โอกาสรับทรัพย์ทำกำไรจะดีและโดดเด่นเรื่องของการเงิน การงาน การมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์มีคนสนับสนุน มีคนเกื้อหนุน จะดีมาก โดดเด่นมาก และเฮงมากด้วยเหมือนกันนะคะ พระอาทิตย์เนี่ยเป็นเรื่องของความก้าวหน้านะคะ ในเมื่อโคจรเข้ามาอยู่ในภพการเงิน จะส่งเสริมในเรื่องของการเงินของคุณมาก ทำการงานอะไรมันก็จะได้รับผลสำเร็จ ได้รับผลตอบรับ ได้รับผลตอบแทน มีกำไรอย่างรวดเร็วนะคะ จัดเป็นช่วงที่เรียกว่าทำน้อยได้มากนะคะ แต่ยิ่งถ้าคุณทำมากขึ้นเท่าไหร่ ก็จะยิ่งได้ผลลัพธ์ทวีคูณอีกหลายเท่าตัวนะคะ เรียกว่าเป็นช่วงที่ขอให้ลงมือทำเท่านั้นแหละค่ะ เรื่องของการงานจะมีโอกาสดีๆผ่านเข้ามาเยอะแยะเลยนะคะ เพราะว่าพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวของแสงสว่าง เป็นดาวของผู้ใหญ่ เป็นดาวของผู้บังคับบัญชาด้วยนะคะ ดังนั้นตั้งแต่ช่วงกลางเดือนธันวาคมเป็นต้นไป เรื่องของการงานจะมีผู้ใหญ่สนับสนุนเป็นอย่างดีนะคะ ในเรื่องของการงานเอง ถ้าคุณจะต้องติดต่อการงานกับผู้ใหญ่ เจ้านาย ติดต่อการงานกับคนที่มี power สูงกว่า ต้องการให้ผู้ใหญ่อนุมัติงาน ต้องการพูดคุยในเรื่องของการเงิน ต้องการพูดคุยในเรื่องของงบประมาณ หรือแม้แต่การที่คุณจะไปคุยในเรื่องของสินเชื่อกับสถาบันการเงินนะคะ ช่วงเดือนธันวาคม ตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมเป็นต้นไปเนี่ย ก็จะมีเกณฑ์ดี มีเกณฑ์โดดเด่น มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดี มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จตามความต้องการนะคะ และในช่วงที่พระอาทิตย์โคจรเข้ามาอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวคู่มิตรนะคะ เรื่องของการงานต่างๆก็จะมีผลสำเร็จที่ดีมีคนให้ความร่วมไม้ร่วมมือ มีคนสนับสนุนส่งเสริมมีคนเกื้อหนุนนะคะ ต่อให้เป็นการงานที่มีการแข่งขันสูงต้องประมูลงาน ต้องสอบต้องแข่งขันงานกันหลายๆเจ้า ก็มีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะ ในเรื่องของการเจรจาต่อรองถ้าเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์เกี่ยวข้องกับการเงินเกี่ยวข้องกับการลงทุนเกี่ยวข้องกับการรับทรัพย์ทำกำไรเนี่ยก็จะมีเกณฑ์ดีมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีได้รับคำตอบตกลงกลับมาด้วยนะคะ และการที่พระอาทิตย์โคจรมาอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสเนี่ยจะส่งผลดีอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของความคิดในเรื่องของไอเดียนะคะมันจะทำให้คุณมีไอเดียในเรื่องของการหาเงินมากขึ้นมีไอเดียในเรื่องของการที่จะเอามาใช้ในเรื่องของการงานมากขึ้น แล้วก็เป็นช่วงที่จะมองเห็นช่องทางมองเห็นลู่ทางใหม่ๆในเรื่องของการสร้างเงินสร้างกำไรสร้างผลประโยชน์ให้กับตัวเองมากขึ้นด้วยนะคะเป็นช่วงที่เรียกว่าจะเฮงทั้งในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินเลยนะคะดังนั้นในช่วงเดือนธันวาคมนี้ตั้งแต่ครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไปเนี่ยมีการงานอะไรที่อยากจะติดต่ออยากจะพูดคุยอยากจะลงมือทำอยากจะทดลองทำดู เริ่มต้นได้เลยนะคะมีเกณฑ์ดีมีโอกาสดีมาก โอกาสที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยมีสูงมากทีเดียว เรื่องของการงานก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จมีเกณฑ์ที่จะก้าวหน้าเป็นอย่างดีด้วยนะคะการที่มีพระอาทิตย์ดาวของแสงสว่างดาวของยศศักดิ์ชื่อเสียงตำแหน่งมานำหน้าลัคนาเนี่ย จะส่งผลถึงความก้าวหน้าในเรื่องของการงานด้วยนะคะไม่ใช่แค่เรื่องของการเงินอย่างเดียวนะคะที่จะเติบโต ในเรื่องของการงานเองก็จะดีและโดดเด่นไม่แพ้กันด้วยเพราะว่าเป็นช่วงที่คุณสามารถที่จะสร้างผลงานที่โดดเด่น เป็นช่วงที่สามารถที่จะใช้ความรู้ความสามารถใช้ความเชี่ยวชาญที่มีนะคะมาสร้างเงินสร้างกำไรสร้างความก้าวหน้าให้กับตัวเองได้เป็นช่วงที่มีโอกาสจะเติบโตก้าวหน้าสร้างเครดิตสร้างชื่อเสียงที่ดีในสายงานในอาชีพการงานของคุณให้กับตัวเองได้เลยนะคะซึ่งมันจะเป็นผลดีกับความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานต่อไปในภายภาคหน้าด้วยนะคะ ท่านใดที่กำลังคิดเรื่องของการลงทุนอยู่อยากจะเริ่มงานใหม่โครงการใหม่ในช่วงเดือนธันวาคมอยากที่จะให้มุ่งเน้นไปในเรื่องของการใช้ไอเดียใช้ความคิดสร้างสรรค์ใช้ความรู้ความสามารถใช้ความเชี่ยวชาญก่อนนะคะเรื่องของการที่จะใช้เงินลงทุนเนี่ยให้เป็นปัจจัยที่มันรองลงไปนะคะ ดูแลเรื่องของการเงินกันให้ดีสักหน่อยเซฟเรื่องของการเงินกันให้ดีสักหน่อยเพราะว่าในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยเกณฑ์รับทรัพย์ดีเฮงมากโดดเด่นมากนะคะ แต่เกณฑ์ที่จะใช้จ่ายอย่างมือเติบมีอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าพระอาทิตย์เนี่ยเรียกว่าเป็นนักเปย์ตัวยงด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าคอนเซปต์ในการใช้เงินของพระอาทิตย์เนี่ยก็คือเล็กๆไม่ต้องใหญ่ๆเท่านั้นนะคะ ดังนั้นในเรื่องของการเงินก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องของรายจ่ายกันไว้สักนิดนึงนะคะ เน้นเรื่องของความคุ้มค่าเป็นหลัก จะได้ไม่มีเรื่องของงบประมาณบานปลายตามมาทีหลังนะคะ และการที่พระอาทิตย์โคจรมาอยู่ในราศีธนูซึ่งเป็นราศีธาตุไฟเนี่ยนะคะ พระอาทิตย์เองเป็นดาวธาตุไฟ ก็จะส่งผลในเรื่องของความร้อนแรง มันอาจจะทำให้มีอารมณ์ร้อนใจร้อนในเรื่องของการงานการเงินมากขึ้นนะคะ ซึ่งในเรื่องนี้อาจจะทำให้ คุณกระทบกระทั่งกับผู้ใหญ่เจ้านายกระทบกระทั่งกับคนรอบข้างได้ง่าย ก็ขอให้ดูแลเรื่องของอารมณ์กันไว้สักนิดนึง ดูแลเรื่องของการสื่อสาร ดูแลเรื่องของคำพูดคำจากันไว้สักนิดนึง เรื่องของการงานจะได้ราบรื่นคล่องตัวมากขึ้นนะคะ เดือนธันวาคมนี้ก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คิดในทุกสิ่งที่หวังในทุกสิ่งที่ทำนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆมีความสุขกันทุกคนนะคะ บุญรักษาค่ะ ตอนนี้แพนรับดูดวงส่วนตัวแล้วนะคะ ถ้าอยากเช็คดวงชะตาตามวันเวลาเกิดที่แม่นยำและเฉพาะเจาะจงของตัวคุณเอง สามารถแอดไลน์ ID ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้มาได้เลยนะคะ @992UTKCY หรือจะสแกน QR Code ตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอมาเลยก็ได้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังดังใจในทุกสิ่งนะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมดังใจหมายทุกประการนะคะ และขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ ปลอดโรคปลอดภัยในทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้แพนด้วยนะคะ ท่านใดที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังจะกดก็ขอบคุณด้วยเช่นกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ